ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ รวมถึงเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ ที่เกิดจากการฉีดวัคซีนกลุ่ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เช่นพวก Pfizer หรือ Moderna น่ากลัวไหม แล้วใครบ้างคือกลุ่มเสี่ยง อาการที่น่าสังเกตมีอะไรบ้าง แล้วถ้าหากว่าสงสัยว่าจะเป็น จะทำยังไงต่อกันดี วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้ กิจจาครับ เป็นที่ยอมรับกันแล้วว่า วัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เช่น Pfizer หรือว่า Moderna มีประสิทธิภาพที่สูงมากครับ จึงเป็นที่นิยมกันมาก และในปัจจุบันมีการฉีดวัคซีนกลุ่ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ กันไปแล้วกว่า สามร้อย ล้านโดสทั่วโลกครับ นอกจากวัคซีนจะมีประสิทธิภาพที่ดีแล้ว ก็ยังมีความปลอดภัยที่สูงมากด้วยครับ อาการแพ้ส่วนใหญ่ไม่รุนแรงนะครับ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนกลัวกัน ก็คือภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ และภาวะเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบครับ แต่อาการข้างเคียงดังกล่าวก็พบได้น้อยมากนะครับ จากกว่า สามร้อย ล้านโดสที่ฉีดกันไปทั่วโลก ซี ดี ซี รายงานว่ามีเพียง สามร้อย กว่ารายเท่านั้นที่เข้าเกณฑ์การวินิจฉัยแบบแน่นอนครับ กล้ามเนื้อหัวใจคืออะไร ก่อนอื่นผมขอแนะนำให้รู้จักเยื่อหุ้มหัวใจหรือที่เรียกว่า pericardium และกล้ามเนื้อหัวใจที่เราเรียกว่า myocardium ก่อนนะครับ
Okay.
ปกติหัวใจของเราจะประกอบไปด้วยโครงสร้าง สาม ชั้น โดยชั้นนอกสุดคือเยื่อหุ้มหัวใจครับ ส่วนชั้นกลางก็คือกล้ามเนื้อหัวใจ และชั้นในสุดก็คือลิ้นหัวใจและเยื่อหุ้มครับ เยื่อหุ้มหัวใจจะประกอบไปด้วยชั้นเซลล์บางๆ และน้ำหล่อลื่นครับ น้ำหล่อลื่นเราเรียกว่า pericardial fluid หน้าที่ของเยื่อหุ้มหัวใจคือปกป้องหัวใจให้สามารถเต้นได้โดยสะดวกครับ ไม่ฝืดและก็ไม่ขูดขีดกับอวัยวะที่อยู่ข้างๆ แต่หากมีการอักเสบเกิดขึ้น จะทำให้หัวใจเต้นไม่สะดวก ทำให้เหนื่อย และอาจจะเจ็บหน้าอกได้ด้วยครับ เพราะเยื่อหุ้มหัวใจจะมีเส้นประสาทและก็เส้นเลือดเล็กๆ อยู่ในบริเวณนั้นด้วยครับ
Okay.
ส่วนกล้ามเนื้อหัวใจเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากที่สุดในหัวใจเลยครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อหัวใจเป็นตัวหลักของกลไกการบีบและคลายตัวของหัวใจ ผู้สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย กล้ามเนื้อหัวใจทำงานไม่มีวันหยุดตั้งแต่เราเกิดมา หากมีอาการอักเสบของกล้ามเนื้อหัวใจ เราจะรู้สึกเจ็บแน่นหน้าอก เหนื่อยง่าย หัวใจเต้นเร็ว ใจสั่น ใจหวิว หัวใจเต้นผิดจังหวะ รวมถึงหัวใจวายได้เลยครับ สำหรับอาการอื่นๆ ที่อาจพบร่วมกันได้ ก็ได้แก่อาการไข้ อ่อนเพลีย เจ็บคอ และก็ท้องเสียเป็นต้นครับ สาเหตุของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมีหลายประการ จริงๆ แล้วไม่ได้เกิดจากแค่วัคซีนโควิดชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เพราะว่าตัวเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เอง ก็สามารถทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้เช่นกันครับ สำหรับสาเหตุอื่นๆ ที่ทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้เหมือนกัน ก็ได้แก่สารเคมีและยาบางชนิด รวมถึงโรคในกลุ่มแพ้ภูมิตนเองเป็นต้นครับ และใครบ้างที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จากการเก็บข้อมูลในผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ พบว่าส่วนใหญ่เป็นผู้ชายครับ สัดส่วนผู้ชายต่อผู้หญิง เก้าต่อหนึ่ง เลยนะครับ และส่วนใหญ่อายุน้อย อายุเฉลี่ยแค่ สิบเก้า ปีครับ โดยมากกว่าครึ่งหนึ่งของคนที่มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ อายุน้อยกว่า สามสิบ ปีครับ สิ่งที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี้ยมักจะพบในคนที่ฉีดวัคซีนเข็มที่สองครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง ร่างกายเราเริ่มมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นแล้ว ดังนั้นการตอบสนองต่อยา หรือต่อวัคซีนเข็มที่สองเนี่ยก็จะมากขึ้นตามไปด้วยครับ
Okay.
สำหรับเพื่อนๆที่ฉีดมาแล้ว เพื่อนๆลองสังเกตอาการของตัวเองนะครับ ถ้ามีอาการของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบดังกล่าว มักจะเกิดภายใน เจ็ด วันหลังฉีดวัคซีนครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดใน สอง วันแรกด้วย แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบล่ะครับ หากเพื่อนๆฉีดวัคซีน Moderna หรือ Pfizer แล้วมีอาการตามที่ผมกล่าวไปข้างต้น เพื่อนๆต้องรีบไปพบแพทย์นะครับ แล้วเพื่อนๆจะได้รับการตรวจขั้นต้น โดยการทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจ และก็เจาะเลือดดูเอนไซม์ของกล้ามเนื้อหัวใจครับ โดยปกติแล้วเราสามารถจะวินิจฉัยจากการตรวจร่างกาย และการตรวจพิเศษสองอย่างดังกล่าวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีอาการมาก แพทย์ก็อาจจะพิจารณาตรวจอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การตรวจเอ็กซเรย์ทรวงอก การตรวจเอ็กโคคาร์ดิโอแกรม หรือที่เราเรียกกันว่าอัลตราซาวด์หัวใจ หรือการตรวจหัวใจแบบละเอียด โดยการสแกนด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่เราเรียกว่า Cardiac เอ็ม อาร์ ไอ ครับ มาถึงตอนนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งกลัวการฉีดวัคซีนโควิดนะครับ เพราะว่าประโยชน์จากการฉีดวัคซีนโควิดอ่ะมันมีมากมาย มากกว่าอาการข้างเคียงที่ผมกล่าวไปเยอะมากเลยครับ และข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบที่เกิดจากการฉีดวัคซีนโควิด มักจะไม่รุนแรงครับ และเกือบทั้งหมดสามารถหายได้เอง แพทย์เพียงรักษาตามอาการเท่านั้นครับ หรือเต็มที่ก็เพียงแค่ใช้ยาต้านการอักเสบเท่านั้น รวมถึงจากรายงานที่ผ่านมา ยังไม่มีใครเสียชีวิตจากภาวะนี้เลยครับ ก่อนจากกันไป ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ